สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้มีสูตรง่ายๆนำมาฝากนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับเด็กนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 นะคะ สูตรผลต่างเลขยกกำลัง ผลต่างเลขยกกำลังนะคะ ถ้าเป็นเลขยกกำลังที่นำมาลบกันนักเรียนสามารถทำตามสูตรนี้ได้ จากตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 18 ยกกำลัง2ลบกับ 16 ยกกำลัง2 18 ยกกำลัง2ก็คือ 18คูณ18 ลบกับ 16คูณ16 อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนำ18 กับ 16 บวกกันก่อน 18 กับ 16 บวกกันได้ 34 เขียนไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำ18 กับ 16 ลบกัน 18 กับ 16 ลบกันได้ 2 ให้เรานำมาคูณกันกับ 2 นะคะ ผลบวกเขียนเอาไว้ ลบกันเขียนเอาไว้ แล้วจับมาคูณกันนะคะ ข้อที่ 2 เหมือนกันค่ะ 22 บวกกับ 18 ได้ 40 คูณกับ 22 ลบ 18 ได้ 4 นะคะ ข้อที่ 3 45 ลบ 35 4 45 บวกกับ 35 ได้ 80 คูณกับ 45 ลบ 35 เหลือ 10 นะคะ 45 ลบ 35 เหลือ 10 ก็นำมาคูณกันนะคะ 75 นำ75 กับ 25 บวกกันก่อน บวกกันได้ 100 เขียนเอาไว้นะคะ คูณกับ 75 ลบ 25 75 ลบ 25 ได้เท่าไหร่คะ 50 นะคะ แต่เวลาตอบนักเรียนต้องคูณกันตอบนะคะทบทวนอีกรอบนะคะ ให้นะถ้าเป็นเลขยกกำลังนำมาลบกันแบบนี้นะคะ อันดับแรกจับบวกกันเขียนเอาไว้ จับลบกันเขียนเอาไว้ แล้วนำมาคูณกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ